สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายปางก็จะพามาปลูกหัวหอมนะคะ ปลูกหัวหอมแบบวิธีง่ายๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหอมแดงนะคะยายปางจะ
ปลูกใส่แผงไข่นะคะ ที่เราโยนทิ้งมาตลอดเนี่ยค่ะ เราเอามาใช้ประโยชน์ได้นะคะ แผงไข่ วันนี้นะคะยายปางก็จะพามาปลูกหัวหอมใส่แผงไข่ของเราค่ะ มาดูต้นหอมที่ยายปานปลูกใส่แผงไข่เอา
อย่างอวบเลยนะคะ ใบใหญ่ด้วยค่ะ ต้นอย่างเขียวงามมาก
ต้นหอมที่ปลูกเอาไว้ได้ประมาณ 5 วัน ส่วนที่ยายปานปลูกเอาไว้ยายปานใช้แผงไข่ 3 ชั้นนะคะ ถ้าเกิดใครมีมากกว่านี้เราก็ใส่หลายๆชั้นก็ได้ค่ะ
ปลูกเอาไว้นะคะ ปลูกยังไงให้ต้นเขางาม ต้นเขาอวบใบใหญ่แบบนี้ แล้วก็ใบเขียวงามด้วยค่ะ เราจะไปดูวิธีการปลูกพร้อมๆกันเลยนะคะ หัวหอมที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะ หรือว่าที่บ้านมีอยู่แล้วก็ใช้ได้นะคะ อันนี้จะเป็นหอมแดงนะคะยายปางก็จะตัดออก นี่ค่ะ ถ้าเกิดหลายหัวแล้วก็แยกออกเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะได้หลายต้น นี่เขางอกแล้วเห็นไหม นี่เขางอกเป็นต้นแล้วยายปางก็จะไม่เอาออก ปลูกง่ายนะคะ
ส่วนแผงไข่ที่ยายปานเก็บเอาไว้ก็จะมี 3 แผงด้วยกัน ถ้าใครมีเยอะกว่านี้ก็ใช้ได้ค่ะ ส่วนแผงที่เป็นพลาสติกนะคะ ที่ข้างบนที่เขาครอบไข่มานะคะยายปางก็จะใช้รองข้างล่าง เวลาเรารดน้ำไปนะคะ น้ำเขาก็จะซึมอยู่ในนี้นะคะ แล้วเขาจะไม่หยดลงพื้น
สำหรับคนอยากจะปลูกหัวหอมเอาไว้กินเองนะคะ แล้วก็มีพื้นที่น้อยนะคะ
ส่วนดินที่ยายปานเอามาปลูกหัวหอมวันนี้นะคะ ก็จะมีขุยมะพร้าว 1 ส่วน ดินร่วนซุย 1 ส่วน แล้วก็จะมีปุ๋ยคอก ส่วนปุ๋ยคอกนี้ยายปานก็จะใส่ไม่เยอะใส่น้อยนะคะ
ปุ๋ยคอกยายปางก็จะใช้ขี้วัว 1 กำมือแค่นั้นเอง ส่วนดินนะคะ ก็ให้เป็นดินละเอียดหน่อยค่ะ ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ ผสมลงไปเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ดินนี้เราจะร่อนก็ได้นะคะ หรือไม่ร่อนก็ได้ค่ะ ถ้าก้อนไหนที่เขาโตๆเราก็เลือกออกไป ถ้าเกิดใครอยากร่อนก็ให้เป็นดินละเอียดก็ได้นะคะ นะคะ อันไหนแข็งๆเราก็ขยำออกที่ก้อนไหนโตๆเราก็ไม่เอาแค่นั้นเอง นะคะผสม
ยายปังก็ได้ดินของยายปันร่วนซุยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ที่แผงไข่กันเลยค่ะ เราก็ใช้หัวหอมที่เราเตรียมไว้ปลูกเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลูกง่ายๆ ใช้น้ำฉีดได้เลยนะคะ นะคะฉีดให้ชุ่ม
รดให้ชุ่มก่อนนะคะ ใหม่ๆเนี่ยค่ะ 3 วันนะคะ หัวหอมของเราก็งอกออกมาเป็นต้นแล้วนะคะ ให้เก็บเอาไว้ในที่ร่มนะคะ แสงแดดลำไร ปลูกใหม่ๆเนี่ยค่ะ ยายปังก็จะใช้ฉีดพ่นนะคะ วันละครั้งแค่นั้นแหละค่ะ เพราะว่าเขามี ดินเขาจะชุ่มชื้นตลอดนะคะ หัวหอม
ปลูกง่ายๆนะคะ ปลูกหัวหอมในแผงไข่แบบนี้เราประหยัดเนื้อที่
ต้องการใช้นะคะ เราไม่ต้องไปซื้อเลยค่ะ เราต้องการใช้ 2-3 ต้นนะคะ แล้วก็มา ถอนหรือมาตัดเอาไปกินได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราตัดใบออกนะคะ หัวเขาที่เหลืออยู่ก็งอกเหมือนกันค่ะ ดินเขาก็จะชุ่มชื้นตลอด เราไม่ต้องไปรดน้ำเขาบ่อยด้วย นะคะ แล้วก็ ดูด้วยนะคะว่าอย่าให้น้ำเขาขังมากแค่นั้นเอง ถ้าเกิดของเราไม่แห้งเราก็ไม่ต้องไปรดน้ำบ่อย นะคะ ปลูกเหมาะมากเลย ปลูกเอาไว้กิน ปลูกแบบนี้เราก็ใช้ดินนิดเดียว แต่หัวหอมเราก็โตเขียวงามได้ นะคะ แล้วก็ใบใหญ่ต้นอวบได้เหมือนกันค่ะ ก็ลองไปปลูกดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ